สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่น้องแซมมาเว้าหนึ่งให้ฟังเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ยากนำแม่น้องแซมเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ทุกข์ยากปากหมองบ่ได้อยู่บ้านอยู่ช่อง ทำงานกินไปมื้อๆพี่น้อง ทุกข์ก็ซ่างข้อยตั่วนะพี่น้อง หากินข้อยก็หากินเองเนาะจ้ะ น้องว่าบ่จ้ะ บ่มีผู้ใดมาหาให้กินเนาะจ้ะเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย มีหยังก็กินไปพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เป็นมื้อของเฮาเนาะจ้ะ เฮายังเฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดไปพี่น้องจ๋า ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็เมืออยู่บ้านเฮา
เอายังไง เอาลงไป ฮะ
สามีแม่น้องแซมเพิ่นยังเว้านำตลอดเอาจ้ะ
อันนั้นไม่ใช่คือบ่เห็นแกงไม่สด ฮะ
กินคนละมุมพี่น้อง
เดี๋ยว
เฮ้ย อิ่มแล้วบัด ผัดหมี่ บ่เคยผัดจักเทื่อเด้พี่น้อง ผัดบ่เป็นซ้ำ
โอ้ย กินเลย ชีวิตนี้
อยู่บ้านเพิ่นผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง เพิ่นสิใส่น้ำมะขามหรือใส่หยัง แม่น้องแซมก็บ่รู้ บ่ได้อันมุ่นเด้อจ้ะ เป็นเส้นแบบงามเลย เพิ่นเอิ้นขั่วหมี่บ่ ผัดหมี่ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น แม่น้องแซมเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นแต่ลาบซกเล็ก <laughs> เฮ็ดแนวง่ายๆ เฮ็ดเป็นอยู่นะจ๊ะ เฮ็ดแนวยากก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง กินให้เบิดเสียดายเพิ่นเอาให้ อิ่มก็กินแซ่บ บ่เคยถิ่มเด้อพี่น้อง อิหยังแม่น้องแซมกินเบิด คนกินแซ่บเนาะจ้ะ กินแซ่บกินนัว ไปกินข้าวป่ากันแบบนี้แหละพี่น้อง ตำบักหุ่งก็ตำใส่ถุง ตำแล้วก็เทใส่ใบตอง แซ่บแนวนะ